ไป ไม่ได้ ฉันคิดถึงฉันคิดถึงให้ทำยังไงฉันคิดถึงฉันคิดถึงจริงๆเข้าใจบ้างไหม No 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 สวัสดีค่ะทุกคนนะคะวันนี้ก็ร่วมทำบุญกันใช่ไหมคะแพรในฐานะคุณคริสก็พูดอะไรกันมากไม่ได้แต่ว่าก็หวังว่าวันนี้จะมาให้ความสุขกับชาวพุทธทุกคนได้แล้วก็ให้ทุกคนมีความสุขแล้วก็ได้บุญกลับบ้านกันทุกคนนะคะเพลงต่อไปเป็นเพลงที่ เราเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยนะคะต้องเคยผ่านประสบการณ์ที่แบบว่าเลิกกับแฟนอะไรไปบ้างแต่ว่าในขณะเดียวกันวันหนึ่งเราก็สามารถกลับมาเป็นเพื่อนกันได้นะคะต้องใช้เวลานิดนึงแล้วเราก็มานั่งนึกถึงเรื่องเก่าๆนะจะทำให้เรารู้สึกว่าเราต้องขอบคุณนะที่ครั้งหนึ่งเขาก็เคยมอบความรู้สึกดีๆให้กับเรานะคะอ่ะเพลงนี้ค่ะ ขอบใจนะขอบคุณครับ เราไม่ได้ตบมือก็ได้นะคะ Thank you very good จ้ะ ความที่เธอเคยส่ง อะไรที่ทำให้ฉัน แสดงถึงความเป็นห่วงและสนใจ เธอรู้ว่ามันลำบาก ไม่เป็นตัวเธอใช่ไหม ไม่ ต้องทำอะไร ดี อย่ายื้อให้เหนื่อยใจหากเธอไม่เป็นตัวเองอย่าฝืนทนต่อไป เลย เพื่อเรารักกัน ขอบใจนะที่ครั้งหนึ่งเธอก็ยอมฝืนใจ ตัวเอง ขอบใจนะฉันรู้ว่าเธอทำดีสุดแล้ว อย่างน้อยครั้งหนึ่ง ที่พยายามทุ่มเทอดทนให กัน แค่นั้นก็ดีมากพอ
อยากจะแก้ไข เรื่องไม่ดีวันเก่า ทำให้เรากลับมารักกันเหมือนเคย แต่มันคงจะสาย พูดอะไรเธอคงไม่ฟังเหมือนเคย ก็คนมันเคยปากไม่